คำเตือนเกมนี้มีเสียงดัง flashlight จงจำไว้เกมนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาที่เบื้องต้นมากๆ อาจจะมีบั๊กและอาจจะยัง polish ไม่ดีพอแต่จะน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในภายหลังในอนาคตก็ขอให้สนุกกับ Die Dying of Death โอเค
Fresh meat.
เอ้าเมื่อกี้อะไรกูไม่รู้เออ อะไรวะ The hell เฮ้ย <laughs> ไปฆ่าคนอื่นสิวะฮอทดอกไหมพี่ อร่อยนะ โอ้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 กูทำอะไรของกูเนี่ยอันนั้นราคามนุษย์ไม่เกี่ยวฆ่ามนุษย์เอาเอาอะไรวะน่ะ ไปด้วยดิโอ้ยไม่เอาสิพี่เราคุยกันดีๆได้นะ ไปตีคนอื่นเถอะเพอะผมขอละเออแหละอะไรวะเนี่ย